สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าช่วงข่าวสั้นพยากรณ์อากาศนะคะ มาพยากรณ์อากาศล่วงหน้า ยี่สิบหก ไปจนถึง ห้า กรกฎาคม หกห้า ไปเช็คกันเลยว่าสภาพของฟ้าฝนจะเป็นอย่างไร ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกห้า การกระจายตัวของฝนจะลดลงเหลือเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางช่วงบ่ายช่วงค่ำนะคะ เน้นทางด้านทิศตะวันตกของประเทศไทย จะมีฝนเกิดขึ้นได้ และบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักก็ต้องระมัดระวังค่ะ และในส่วนของภาคกลางยังคงมีฝนอยู่ ทั้งนี้เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ดูดความชื้นไปบางส่วน ประเทศไทยจึงมีฝนลดลงเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วนวันที่ สามสิบ มิถุนายนถึง ห้า กรกฎาคม หกห้า ฝนจะมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าพื้นที่ไหนบ้าง เนื่องจากความกดอากาศสูงจากทิเบตดันร่องมรสุมลงมาพัดผ่านภาคเหนือตอนบน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่บริเวณแถวท่าขี้เหล็กนะคะ ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น เชื่อมกับร่องฝนดังกล่าวจากอินเดียเข้าสู่พายุในทะเลจีนใต้ที่อาจจะทวีกำลังแรงขึ้น ถึงเป็นระดับ ดีเพรสชัน หรือโซนร้อนก็ต้องลุ้นกันต่อไป พายุลูกนี้ไม่เข้าไทยนะคะ แต่ส่งผลทางอ้อม ส่งผลให้ดึงมรสุมมาสู่ประเทศไทย จะเป็นแค่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคเหนือส่งผลให้ฝนชุกค่ะ ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อ อันนี้จะส่งผลให้ปลายเดือนมีฝนชุกทั่วไทยเลยนะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในบริเวณพื้นที่ราบเชิงเขา แถวแถวเชิงเขาก็ระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย เพราะฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่แน่นอน เดี๋ยวกี้อัปเดตให้ฟังอีกหนึ่งทีจ้า ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ จะได้รับข่าวสารข้อมูลที่แม่นยำขึ้น เพราะพยากรณ์อากาศหรือสภาพอากาศ ถ้าเช็คบ่อยๆใกล้เวลาจะดีมากค่ะ สามชั่วโมงเช็คทีนึง สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีแอปพลิเคชันจะตรวจเองก็สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรติดตามผ่าน Tida Channel ก็ได้กี้หยิบข่าวสารเรื่องพยากรณ์อากาศมารายงานมาแจ้งข่าวพี่ๆน้องๆให้รับทราบอยู่แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย